กล้ากับพวกเรา
ไปเลยไปเลย ไปถามสิ
พอได้แล้วพี่สเตฟาน เมื่อไหร่พี่จะเจอพี่สาวผมสวยคนนั้นอีก
เร็วๆนี้ หวังว่างั้นนะ ราพันเซล ราพันเซล ลงมาสิ
ไม่ได้ค่ะ
งั้นฉันจะขึ้นไป
ยังไงอะ
เธอปล่อยผมลงมาสิ เธอสวยกว่าที่ฉันจำได้สิอีกรู้ไหม
คุณหาฉันเจอได้ยังไงอะ
ฉันหาเธอทั่วทุกแห่ง
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน ฟ้าพร่างพรายประกายแสงดาว ใสสกาวมอบรักนิรันดร์ ฉันจะต้องเป็นอิสระ ฟ้าพรางพรายประกายแสงดาว ใส สกาวมอบรักนิรันดร์ สาส่องใจ ให้เธอสุขสันต์เหมือนดังเสียงเพลงบรรเลงกล่อมควันให้นอนฝันดี ทุก คืน